น้ำมีอะไรยังน้องออยมีน้ำมีอะไร
ปลาร้าหมดแล้วเหรอ
ร้านมี
ใช่หมดเลย
มี
เฮ้ยขอโทษ
อุ้ยไหนคนกรุงเทพ
ลองต
ไม่ใช้คำว่าลองตามพี่โก อันนี้ทุกคนลิเกบ้านบารมี
ครับ
นี่แน่
ปลาเยอะไปนะ
อันนัวดีแม่ เอาอันเนี้ยเอาอันนี้เอาแคบ
โคราชแกกุ้งโคราช
เอาแคบเอาอันนี้
ดึงได้เลย นี่น่ะ เติ้ลนั่งอยู่เนี่ย ถ่ายจับอะไรก็ถ่าย โอ้ยหอมจังเลยออย
ได้อยู่เอา ตื่นไหวไหม ครับ ชิมไหมแม่ชิมไหม
แม่ไม่กินเผ็ด
ช่วยกัน
เอาพี่แป๊ะถ่ายเอง
มา
แป๊ะ
บังไหมเนี่ย
บังไหม
โอ้ยน้องออย
แป๊ะถ่ายให้แม่
นี่อะไรนะบังอันนี้ลูก
บังไหมพี่แป๊ะถ่ายได้ไหม
ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ สวัสดีจ้า ขอบคุณครับโอ้โหแม่บริการเยี่ยมมาก
แล้วตุ๊กต่อหน้า
เติ้ลชิมไหม ชิมเลย
แล้วไม่คุยอะเป็นไรไม่คุยอะ
ชิมดิรีวิวด้วย
ก็ทีแรกน้องคนจะมีแฟนผู้ชาย
โอ้โหชิ้นเดียวจะไปรู้อะไรอ่ะ
กินไม่ไหลใช่ไหม
เออชิมไปเยอะ
หลายอ่ะ จิ้มชิ้นเดียวดีกว่า
เร็วมากขึ้นบนแล้ว สวัสดีจ้า เอ้ยจานสวัสดีไมมิ้นสวัสดี มัฟฟินสวัสดีใช่ป่ะมัฟฟินป่ะ
ทำโทรศัพท์แล้วก็หัวใจไก่ย่าง
ได้
มีข้าวเหนียวสองห่อ
ได้ นั่งไหนได้ที่นั่งยัง
ศาลาเลย พ่อพามา
หิวข้าวเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนได้ไหม